สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับช่องจอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเลยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยเป็นสูตรแยก4นอย วันที่ 9 เดือน 4 2565 มาให้พี่ FC ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปวันที่ 8จ้ากับแนวทางฮานอยเนาะจ้าสูตรแยก4นอยนอยเฉพาะกิจจอยให้ 54 รูด ผลสรุปจ้าบน 8 3 8 2 ตัวล่าง 19 รูดไปเนาะจ้านอยเฉพาะกิจนอยพิเศษจ้า09 รูด ผลสรุปบน 5 5 4 2 ตัวล่าง 4 8 4 ก็รูดไปเนาะจ้า น้อยปกติจอยให้ 09 รูด ผลสรุปจ้าบน 7 6 9 6 9 จับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าเด่น9รูด9มาเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าเนาะจ้า6 9เนาะจ้าน้อยปกติจ้า2ตัวล่าง 13รูดไปเนาะจ้า VIP ก็รูดไปเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าก็ต้องขอโทษขออภัย PPFC หลายๆเนาะจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยก3น้อยวันที่8เนาะจ้า สำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาก็สิเข้าน้อยเดียวเนาะจ้าก็คือน้อยปกติเนาะจ้าบนจ้า6 9จ้าเด่น9รูด9มาเนาะจ้า มาต่อกันของฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่9กันเลยเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมจากคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า วันนี้นอยเฉพาะกิจจ้าเด่น8 7รูดจ้านอยเฉพาะกิจ8 7รูด8มี 80 81 85 86 7จ้า7มี71 72 74 79น้อยพิเศษจ้าน้อยพิเศษเด่น3 2รูดจ้า30 35 37 39 21 24 26 28ปกติเด่น 1 0รูดจ้า 10 15 18 19 02 04 06 09 VIP จ้า VIP ก็1 0รูดจ้าสำหรับหน่วยปกติกับหน่วย VIP 1 0รูดตัวเดียวกันเลยจ้า 12 14ถ้าพี่ FC ท่านใดถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็สามารถหยิบจับสลับใส่กันได้เนาะจ้าสำหรับหน่วย VIP กับหน่วยปกติจ้า17 18 01 04 06 08 08ตัวเน้นจ้าเฉพาะกิจ85 72 37 26 18 04 17 0 01จ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ FC จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามากบางครั้งก็อาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าสุดท้ายจ้าขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าสำหรับ PPFC ที่เข้ามาใหม่เนาะจ้าถ่ายยังบ่มีโชคมีลาภก็ฝากตามต่อเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า